On Tour วันที่หกวันเสาร์ผมเก็บภาพเด็กๆที่ตั้งใจทำงานมาช่วยในการเตรียมงานทำบุญบ้านแล้วก็คล้ายวันเกิดของลูกชายคนเล็ก ก็มาดูเด็กๆที่รักกันมาช่วยงานกัน มีหลายคนจากในภาพ การเตรียมงานแบบง่ายๆ ก็หวังว่า คงจะเป็นการเก็บประวัติศาสตร์ไว้ให้เด็กๆรุ่นหลังได้ดูกัน ว่าบ้านหลังนี้บ้านทิพย์เนตรเจ็ด ยี่สิบสาม ปีต้องการให้เกิด Creanize และ Rachan Story ครับ ไปชมบรรยากาศการเตรียมงานของนี้ทีมงาน Creanize จิตอาสาต้องขอบใจจิตอาสาทุกคนขอบคุณไปถึงผู้ปกครองทุกคนนะครับ ในการเตรียมงานทำบุญบ้านก็มีเด็กๆน่ารักน่ารักนี่ใส่เสื้อกระสูตรแอนตี้โควิดมาด้วย แล้วก็ พิทิศก็มาช่วยนะครับ ปรเมศนะครับ หรือฮาร์ด จำกันไม่ได้ก็เปาบุญจิ้นเนี่ยครับ เดินทางไปญี่ปุ่นแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น สุดยอดของความหวังของคุณแม่คุณพ่อก็คือคุณครูจากวิทยาเขตกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ กำลังมาช่วย ตามความสามารถพิเศษ ติดป้ายบ้าน ทิพเนตรครับ หลังจากที่ภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จิตอาสา Creanize ก็มา แพ็ค หนังสือปีทองต้นฉบับพร้อมด้วยความปลอดภัย นะครับ ก็จะมีสเปรย์ Creanize มอบให้สำหรับท่านที่มาร่วมงานอันนี้ก็เป็น กิจกรรมน้ำใจแล้วก็ทำในฐานะ ความปลอดภัยเป็นหลักแล้วก็มีของที่ระลึก นายกโรทแลก แบงค์นะครับ ความสามารถพิเศษนี่ถึงจะมียังไงก็อยู่ที่จิตใจครับ คิดบวก อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือดู ภาชนะที่ต้องเหมาะสมกับ พระคุณเจ้านะครับเพื่อถวายน้ำปานะหรือจะทำให้เห็นว่าการทำประกอบพิธีทางศาสนาก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้ดีใจครับที่เด็กๆกนสูตรทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ดำเนินการอย่างเรียบร้อย นี่เป็นน้ำใจทางทีมศิษย์เก่าแล้วก็ปัจจุบันที่ให้ความเคารพรักมาช่วยงานบุญเป็นจิตอาสาแต่ในนามของทีมงาน Creanize นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพนี้แล้วก็เดี๋ยวดูตอนที่เขาจัดเสร็จมีทั้งฝ่ายวิธีการฝ่ายดูแลข้าวของทั้งหมดนี้เป็นเด็กกนสูตรทั้งหมดนะครับที่มีอนาคต กำลังช่วยสร้างสิ่งหนึ่งก็คือตอบแทนความรู้สึกดีๆให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ครอบครัว ทำบุญบ้านและคล้ายวันเกิด คุณสรันทิพเนตร ที่ขาดไม่ได้แล้วการจัดบรรยากาศงาน ก็สร้างความชัดเจนขอบคุณหนูตองเจ็ดที่ยังคงรักกันนิรันดร์วันนี้นิพนธ์กับทีมงานมาดูแล ชุดเล็ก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 เลยนะครับ ฉาก ขึ้นแล้วครับ ทีมงานตองเจ็ด ยกเครื่องเสียง การทำงานทุกครั้งเนี่ยที่สำคัญก็คงจะอยู่ที่หลังจากที่เราทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็คงจะต้องมีมุมหนึ่งครับเป็น moment เป็น moment ในการที่จะบอกว่าอะไรคือความสุขในการทำงาน นี่ก็คือ ไข่ไก่อารมณ์ดี แตงโมจากผู้ปกครอง หนังสือแล้วก็ ของที่จะอยู่ในงานอย่างเรียกว่า เรียบง่ายไปด้วยกัน สุพรรณบุรี
กดไลค์ครับ
เป็นหนังสือ แจ้งเพื่อนสมาชิกในหมู่บ้านเพื่อขออนุญาต ขออภัยในความไม่สะดวกและก็ชี้แจงเบื้องต้นประกอบไปด้วย พระคุณเจ้าเจ็ดรูปถวายปิ่นโตเช้า
ใส่
แขกโดยประมาณห้าสิบคน ขออนุญาตการจัดงานจากศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์โควิด
พวกเขาได้หมด
ขออนุญาตใช้พื้นที่ในการจอดรถ ก็ทำ เพื่อให้ทุกคนสบายใจ เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งสำหรับรายการที่จะมอบให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับ ที่นั่งรับรอง ของปัจจัยถวายพระคุณเจ้า มุมถ่ายภาพ พร้อมแล้วครับ ในความเป็นมงคล จัดเอาไว้ เจ็ดลำดับพระสมณศักดิ์ สายโยง Creanize